สวัสดีค่ะ
นี่ใส่ละเห็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันนะที่ทุ่งนา
อยู่ในป่าพุ่น
ที่ทุ่งนาพะนะที่ป่าค่ะ วันนี้นะคะ ไปเก็บเห็ดนะคะย่าเด็กกระตาไปกับย่ายนะคะ วันนี้เอาเต็มกระตา
โอ้บ่เอาไว้แล้วเนาะใส่เสียซื่อๆ
เอาเต็มตะกร้านะคะ
ไปเลยยางไปเลย
ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างหน้านะคะ เป็นป่าเห็ด อันนี้ป่ายางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ มาเด้อไปเก็บเห็ดบาทที่นี่ ยายบอก
นั่นเป็นเขาเอิดว่าถือกระตา
ไปเก็บเห็ดน้ำกัน วันนี้เขาป่าเขาดงค่ะ ไปหาเก็บเห็ดเก็บหาว วันนี้จะเอาเห็ดเต็มกระตานะคะ มาเลยค่ะ เนี่ยค่ะปลาเห็ดนะคะ ทางเขาปลาเห็ดเขา บรรยากาศ น้ำมูนี่บ่มีบ่ยาย
อ๋อเขาก็ขี่รถเขาบ้างหมด
เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ด เอาสิขี่เขามาให้ยังจอดไว้น้ำมูเขาเนาะ
แม่ขี่มาว่าเป็นจอดนี่
คูนเขาจอดไฟป่ามันก็มีที่จอดถีบรถ เขาไม่เก็บเอามาเอาเอาไว้อย่างแค่ไหน
แล้วเราก็ไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้เราเอาเต็มตะกร้า เขาตรงนี้บ่แม่
นี่ก็ดีอยู่ไข่ของดีดี
เห็ดข้าวได้ดี
เฮ็ดปวกเด้
เฮ็ดอันปัวบักรอได้มีแต่เฮ็ดปัวขาวหวานกินได้
โอ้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 
โอ้ยจะมันค่าไหลค่านี่อยู่
จ้า
จะอ่อน
เอาถ่ายวิดีโอไปลงคลิป
เตรียมกับกระตา เตรียมให้นี่เตรียมเจ้า
เลี้ยงกูนี่ล่ะ
เอามาของข่อยเตยตากับอันนั้น เอา
หาจังได๋ล่ะแม่
เที่ยวไปกินหาไปกินนั่น
โอ้ยหาไปน้ำอันนั้นตัวเนาะ โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งกัดตา
แล้วเขาไปเก็บเขาที่ใดดีเถอะ
เอากระยางเบิ่งไปน้ำมัน นะคะ แล้วแล้วเราก็ไปเคลียร์เห็ดกันเด้อค่ะเดี๋ยวเขาจะ
โอ้ยแต่สิก็แม่นแล้วพ่อพ่อพ่อพญาเอดว่าพญาเอดบ่ได้
เดี๋ยวพ่อเห็ดสก่อนนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะสองดอก เห็ดทานเด้อค่ะ เห็ดทานจ้ะ ตุบตูมตุมตูม ดอกบักไง เอาบุญกูถิ่มกระตาไปใส่
โอ้คุณ ไม่อยากถึงจะตามค่ะ เนี่ยเออ
เออ โอ้ เคลียร์เบิ่งอีกกันนะบึง เห็ดแม่โอ้ย สวยๆนะคะ เห็ดถ่านค่ะ ห่อนคักห่อนแน่ห่อนอีหลีอีหลอ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดได้เห็ดถ่าน โอ้โห เคลียร์เบิ่งอีกในเปียงเทียมันได้ บัว ห่อนยุ่งกะหลาย มันต้องเคลียร์พะนะ มันออกหลายมือแล้วมันก็ว่ายเนาะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยยุงกัด
หลายคน
ยุงหลายอีหลี
ไม่ได้กินแต่แค่ เห็ดกอเห็ดแดง
เห็ดกอมันออกอยู่ดงอันนั้นอยู่เด้ ดงทางบ้านน่ะตี
แม่นตัว
สั่งสั่งอันเขาเก็บไว้ให้ เที่ยเบิ่งอีกแม่เบิ่งเที่ยมันมี ป่าเห็ดป่าเห็ด
ลงทางถูกตัวสาวหน่อยมันจะ
ใจดีดี ที่ว่า ต้นนาล่าคือไปเก็บ ไปเก็บงานเป็นสั้นเป็นสั้นนะก็
ทางนั้นออกอีหลีเด้มื้อเช้าโจก็ได้ตาหนึ่งอยู่เด้
ต้นนี้อย่างเราพี่น้อง
ว้ายเตะเห็ด อ้าย ตายตาย
อยู่ว่า
เตะเห็ดแตกเลยอ่ะ
เฮ็ดหยังเดียวเฮ็ดไข่
เห็ดไข่ล่ะ เบิ่งเนี่ยมันทันโพนดิน อุ้ยสวยค่ะ สวยนะคะ เอาเท้าเขี่ย เห็ดไข่ค่ะ แตกจ้อยฮะมึงเอ้ย มันบ่ทันได้พ่นขี้ดินเบิ่ง โอ้ย ยุ่งก็ได้ โอ้โห ขาบางใหญ่นะคะ เห็ดข้าวใครค่ะ เห็ดใครก็ไม่รู้แต่ฉันจะเอา
มันคือไปขึ้นอยู่โคนพุ่น
อืม เคลียร์ค่ะพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์
โอ้ยฉันก็พอจีมันน่ะ
เคลียร์เห็ด เห็ดหยัง
เฮ็ดหยังขนาดนี้
แต่
เฮ็ดไทยเฮ็ดตัว
เห็ดไข่เล็ก เคลียร์เบิ้ง
นั่นน่ะ
เห็ดไข่น้อย เห็ดไข่น้อย
จ้าจ้า
นั่นดิ เอาไปใส่ ต้นไม้ฉันจะตายไหมเนี่ย เคลียร์เบิ้ง
นี่ดูไม่เห็ด
กูเหยียบบ่
มันเห็ด เห็ดซอย
มันดอกน้อยเนาะ
เออ ยางไปยางมามันก็สิเนาะ ใหญ่ไงเข้าไปเบียดเรา
ดอกยังไงเขาเอาไปหมดคือว่า บ่เหลือ ย้ายไปใส่ละ ฮ้อนอีหลีเด้นี่ ฮ้อนอีหลีเหรอ เอาเห็ด มันก็บ่ออกหลายๆนะวะ โอ้ย หาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดพี่น้อง โอ้ยฮ้อน หึเขาเจ้าไปทางใดเบิดโอ้ยเบิ่งปลาเห็ดเนี่ยปลาเห็ดไข่ร้อนจ้า นี่ค่ะพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดถ่านนะคะ ก็จะอยู่ประมาณจังสี่ละจ้า เห็ดถ่านนะคะจ้ะเอาจ้า เห็ดถ่านค่ะเก็บเห็ดเก็บสมุนไพรกลับบ้านพร้อมเฮาเอาไปปลูกนำเอ้า อันนั้นข่อยบ่แม่นทับต้นอันนั้นข่อยละบ่นะจ๊ะนะจ๊ะเราต้องเอาถุงน้ำออกมาก่อน เอาผ้าบานกูเดมา
บาดนี้ยัง
เอาเห็นบ่น้อเออเห็นอยู่เก็บสมุนไพรกลับบ้านเอาเอาไปปลูกนะถุงน้ำอันนี้ถุงน้ำอันนี้ถุงก็โอ้ยยุงยุงยุงมดมดยุงไปต่อค่ะไปจ้าเขาป้าก็จะดีจังสี่ละจ้ายังก็ยาย เพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยมาเก็บเห็ด แต่มื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นปานใดอ่ะเคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่งนั่นห้อยเห็ดออกนี่ล่ะค่ะห้อยเห็ดออกเพิ่นเคลียร์เบิ่งเห็ดทานเห็ดเทินไปจ้าเก็บเห็ดมื้อนี้ว่าสิได้เต็มกระตาบ่เนาะเห็ดก็ออกห่างๆคนก็หลายเห็ดคนก็หลายคนก็เก็บหลายไผก็มาคือว่าล่ะเนาะไปเลยจ้าฮัลโหลดอกมันเริ่มเทิมเลยค่ะเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องโว้โว้ฮะใส่เดี๋ยวเด้อสามดอกเต็มกระตา
ดอกใหญ่ซ้ำกันนั่นน่ะนะ
โอ้ยฮ้อนบู๊ยเพอเวอร์เบิ่งแน่เนี่ยบุ๋ยบุ๋ยค่ะดูสิครับหล่อนสวยมากค่ะดอกบักใหญ่ค่ะใหญ่เบิ่มเทิมจริงๆนะคะทอหนาเลยใส่
ถ้าขอยางมาหาเราค่ะ
เออนั่นดิ
แต่เหลียวมาตั้งแต่จะ
นั่นอีกดอกหนึ่งเพอเวอร์อยู่
แต่แต่อยากตีอยู่เดี๋ยวนี้ข่อยกระทั่งได้เห็นดอก
มันมีแต่ดอกใหญ่อันมันเป็นเห็ดถ่านใหญ่เด่นเบิ่งเนี่ยอุ้ยเบิ่งดอกนั่นเบิ่ง
โอ้ยบานท่อเลยเรื่อง
สองดอกดอกนึงสองดอก
สองดอก
ใส่กันหายาย
ดอกนึงไง
เบิ่งเนี่ยมันมาใหญ่คักแท้
ข่อยยางมาหาแล้วว่าหาข่อยบ่
บู๊ยตูบหมูบอยู่มันใหญ่ใหญ่โพดพุ่นน่ะเพอเวอร์ป๊า
บาน โอ้ย
ด มันมันมันตายมันอันนั้นแม่มันมันใบใหม่มันอันนี้มันซุ่ม เนี่ยค่ะ
พันนี่มันต้องไง
ดอกใหญ่ๆ
พันดอกไง
ดอกใหญ่อีหลี ดอกนี้ก็ใหญ่ เวอร์เวอร์เลย สองดอก โอ้โห
เอาไปใส่กระตามันเต็ม
เต็มกระตาสองดอกก็เต็มกระตาแล้วโอ้ย ได้เต็มตาอีหลีมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดทานค่ะมื้อนี้ได้เห็ดทาน เห็ดทานนะคะ ไป อันผู้เขาเจ้ามาพ้อผู้แรกคือสิแบบนี้เนาะอันนี้ห้อยเขาเจ้าเก็บแล้วเนาะ เออ รอยเขาเจ้าเก็บแล้ว นี่แหละ ที่จริงมันสิออกไปอัน ลองเออลองเคลียร์เคลียร์เบิ่งแถวนี้สักก่อนกันนะจังออกไป มันน่าสิมีเห็ดทอ น่าจะมีอีกอยู่แล้วค่ะ ไปเคลียร์ค่ะเคลียร์ นี่นี่เคลียร์ห้อยเขาเจ้าเคลียร์หมองนี่แม่ยับไปนี่เบิ่งนี่
แม่เขาจะเฮียมังไงอ่ะ
เออ เคลียร์เห็ดก่อนเด้อจ้า
แม่ว่านี่ได้กินของแล้ว พอต้มไก่ได้ว่าสันมา เออพ่อสิกินเยอะก็ อาทิตย์นี้ว่าท่านได้ไปซองเนี่ยอาทิตย์นี้ คือท่านเดินมาหาพ่อใหญ่ไก่โดนละบู ผมยาวมากหรอเจ้
มีอีกไหม
มองนี้สงสัยก็ไตไปเบิดเลยนั่งมันจะขึ้นแรงขึ้นเลย
เอาไม่แย่ เออยาวไปมันก็สิพอหนทางดอก เออจะบ่ต้องย่านหรอกนะ สาดมีห้อยคนอยู่ ชมมันธรรมชาติในป่าไป ยังก็ยาย รู้สึกอยากกินผลไม้ เขาเจ้าคือบ่มาขายมังคุดแน่เนาะบ่มีมังคุด นี่แหละค่ะวิธีหาเห็ดก็สิเคลียร์เคลียร์ไปจั่งซี้เดี๋ยวก็พ้อเอง และแล้ว นี่ไงเราก็เจอผู้รู้อยู่จริงๆด้วยค่ะ จริงๆนะคะ นี่วึง
เฮ้ย โอ้ฉันเลียวไปเห็นเด่นเนี่ยสัน
อ๋อหล่อนก็อยู่ในดิน เนี่ยค่ะ เห็นบ่
อุ้ยนี่แห้งคักนี่อืม
บ่ต้องเคลียร์อย่างนั่นเออนั่น เห็นบ่
อยู่ในดินเลย
อืมจับมา นั่นแหละค่ะ มันก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะเห็ดเฉพาะเขาเจ้าเคลียร์มันมันอยู่ใต้
อ๋อ กี กีน้อยก็น้อยโพดอยู่นำกัน
อืม ก็สวยอยู่นะคะ เอาเอาตัดขามันออกแน่
ตัดค้างเลย <laughs> เอา
เอาฮอดขี้ดินไปวันนี้ไหม
อืมเอาไปปลูกบ้าน
มันแตกพูอยู่ได้ไหม
นี่มันก็เกิดขึ้นมาอย่างงามน้อยอย่างแม่
เออมันสิหัวก็แตกขึ้นนั่นน่ะ ส่วนมากมันสิขึ้นอยู่ร่องเหงาใหม่เนาะ
คือเหลียวเห็นว่ะ
อืมเคลียร์เบิ่งหั่นได้เพิ่นใบไม้ใบตองนำกัน เดี๋ยวมันก็สิออกแถวนี้ล่ะ เขาเจ้าก็ค่อยเคลียร์ไปจั่งซี้แหละได้โฮมละดอกสองดอกไปเนาะ ก็เต็มกะตาคือเขาเจ้าว่าล่ะ
เบิดมือเนาะ
เบิดมื้อเคลียร์เบิดมื้อ ก็สิเต็มกะตาตั่ว นี่ฮอยเขาเจ้าเคลียร์ทางนี่มาเบิ่งกัน มีอีกบ่ทางนี้ ดูสิคะ โอ้อยู่อีกไหมนี่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เขี่ยเขี่ยเขี่ย เขี่ยอีกสิ สวัสดีค่ะ
นั่นเด็ก
บัดที่นี่ก็สิ
โอ้
ได้เวลา
มันสิว่ามันหยัง
นี่ล่ะมองคอยหาข้าวให้เพิ่นกิน
มันกินข้าวเขาเจ้า
อืม ไปหาของเพิ่นกิน
ไปเบิ่งสภาพสิ
ไปดูคอยนี่ละหาอันนี้
อ้าว
เออ
เออว่ามึงนั่งอยู่นี่
แม่ นี่แหละทางเขาออกมา และแล้วเราก็ปฏิบัติการเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ โอ้โอ้โอ้ เฮาก็สิกลับบ้านนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะมื้อนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้ววันนี้นะคะ
แม่เรียกข้างไหนแม่
ฮ้อนแล้ว
ไอ้นี่ทางเก่าห้องนั่นล่ะ
นี่เด้เห็ดแดงบ่
ไปหาขาเฮ็ดเด้
เห็ดแดงเฒ่า มื้อนี้เฮาก็สิเมียแล้วนะคะ บาดที่นี่ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ได้เห็ดบ่ก็ได้อยู่ หันบ่หลายปานใด เดี๋ยวเฮาสิไป เบิ่งเห็ดว่าเฮาได้หลายส่ำใดนะคะ
เอา
ตอนนี้ออกจากป่ามาแล้วนะคะ
มองได้แม่
กำลังผู้ใดย่างลงไป
แล้วหยังคืออันนี้เขาอ่ะอีหยังวะ
และแล้วเราก็
ที่เขาเจ้า เขาเจ้ามาไปรับธรรมะ
จะกลับบ้านไปที่จอดรถของเรานะคะ
มันต้องไปงาน
แล้วเฮาก็สิเมียบ้านค่ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้ว อันนี้ก็ต้นบักพีพวนเนาะนี่ นี่ดอกบักพีพวน
เออกำลังออกหน่วย
บักพีพวนกำลังสิเป็นดอกค่ะพี่น้อง ดอกบักพีพวนด้วยนะ ดอกพีพวนนะคะ สวยๆค่ะ เคี่ยบักพีพวน โอ้ยอยากกินบักพีพวนเนาะ อันนี้ต้น ยายกำลังย่างตรงแนงตรงแนงไป ออกจากป่ามาแล้วพี่น้องฮ้อนคัก มาทางนอกก็เย็นอยู่ อยู่ในป่ามันเอาเนาะ เอาเอา
เส้นนี้มันไปขยะแม่นบ่
แม่น โอ้นานก็ไปหากองขยะขยะนี่
เส้นนี้ก็สอดออกขยะ ขึ้นไปเส้นพุ่นกับห่มพอกใหญ่สันตัว
แม่น
เขาเจ้าก็ออกทางอัน
มันเรื่องมาเศร้า
อัน บี ห้าสิบสอง และแล้วเราก็มาถึง ที่เราจอดรถไว้แล้วนะคะ เขาเจ้ายังท่านได้ออกเมียกับมีตอนนั้นให้เขามาใหม่กับมีบุ ป่ายาง จอดรถไปป่ายางพี่น้อง
แต่ซ่อนปลาอย่างเขาเจ้าเนาะ
ปนสองดอกกินมาหมดจ้า
เอาบุกทุเรียนมาปลูกเนาะ
ใส่กันนะยาย นั่นยายได้ ในกระตาเห็ดดอกยังไงเออปะ มื้อนี้ มื้อนี้กะ บ่หมานปานใดแต่ก็พอได้กินจ้า
เอาลองอยู่ไปเรื่อยๆจะได้อีกอยู่
ได้อยู่เขามาชมดงชมป่าเป็นซั่นละพ่อได้อันนั้น
นี่แม่บรรยากาศน่าอยู่ค่ะ เถียงนากระต๊อบน้อยจักอันเนาะ
ป่ายางก็เย็นดีด้วยล่ะเนาะ
อืม
ห่มยาง
ว่าว่ามันหักลงบ่แพงคนมาเจอออกมันหก
เฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่ไหวดอกเฮ็ด
บ่มันบ่แพงเขามาเอาคืนไง
เออ
บ้านอื่นอ่ะอ่ะต้นของบังรถ คนยางคากับบ่ได้คางาไม้กับบ่คน
และแล้วเราก็มาถึงรถแล้วเฮาก็สิไปแล้วนะคะบัดที่นี้พี่น้องภารกิจเก็บเห็ดของเฮาก็สำเร็จแล้วนะคะพี่น้องได้
ยางมันบ่นี่ตัวนี้
หนึ่งกระตา
ยางมันบ่
จักรยานบ้านเฮา
เอามา เราก็เผยกันเมียนำกัน
อืมตอนที่มัน
ได้แล้วเฮาก็กลับบ้านที่นี่
เขามีมาทำที่ดีของนาง
เฮาก็สิเมียบ้านนะคะพี่น้อง
เอามาจะถือให้เจ้าดิ
ถือให้หยังมันก็สิเมียบ้านเท่านั้นตัว
ได้เห็ดเต็มกระตา
นี่นี่ทางบ้านเลยบ่
เอา ก็แล้วแต่เจ้าสิให้ข่อยเมียส่งหรือสิจั่งใด
เมียส่งเฮ็ดหยังสิเมียเอาเมียอยู่
จ้า
นี่ว่าเนี่ยมันว่าสิไปเอาอันนั้นนะ
และแล้วมื้อนี้เฮาก็ เอาหยัง
มันว่าสิไปเอา เขาเทียมหรือกันจังออกว่าโอ้ยอีหากินอย่างเขาเหรอ
เออกระเทียม โอ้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  เออลุ่มใส่ต้นแต่เสียดายยอดมันแท้ แล้วแล้วเฮาก็กลับบ้านแล้วนะคะบัดที่นี้
เก็บออก
ภารกิจเก็บเห็ดของเฮานะคะก็พอได้ป่นได้แก้วอยู่นะคะมื้อนี้บ่ได้หลายปานใดก็พอได้กินนะคะ
เก็บเอา
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ต้นนี้